รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับมีคนถามว่าไปน่านช่วงไหนสวยที่สุด บางคนบอกว่าต้องไปหน้าฝนแน่นอนครับ เพราะว่ามองไปทางไหนก็เขียวสดชื่นสบายตา แถมทุ่งนาก็เริ่มปักดำวานกล้าแล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นสายกางเต็นท์นอนดูดาว เขาบอกว่าโหวตให้หน้าหนาวที่สวยที่สุดครับ เพราะว่าได้แคมปิ้งใต้แสงดาวท่ามกลางอากาศหนาวๆแถมตอนเช้าตื่นมาเจอทะเลหมอกอีกด้วยละครับแต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมผมว่านะน่านสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีทุกฤดูเลยล่ะครับเช็คอินถิ่นเหนือ EP นี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่วางแผนมาเที่ยวที่น่านกันและตามรอยผมมาเช็คอินที่นี่ เนิบเนิบณน่านณแสงทองรีสอร์ทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านแสงทองรีสอร์ทแสงทองของท้องฟ้าครับสวัสดีคุณผู้ชมครับเช็คอินถิ่นเหนือ EP นี้ก็ยังยกมือสวัสดีไม่ได้เพราะเราปั่นจักรยานอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ปั่นคนเดียวครับผมปั่นกับคุณชาญชัยคุณชาญชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณชันชัยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวน่าน
ครับผม
ครับแล้ววันนี้เราอยู่กันที่อำเภอ
เชียงกลางใช่ครับ
เชียงกลางนะครับ ซึ่งรูทตรงนี้ก็จะเป็นการให้นักท่องเที่ยวได้ปั่นจักรยาน
ครับ
รอบหมู่บ้านรอบชุมชน
ใช่ครับ
จริงๆแล้วคนเชียงกลางนี่ก็คือมีทั้งคนเหนือมีทั้งคนเมืองใช่ไหมครับพี่ชันชัยครับ
ใช่ครับ มีหลายชาติพันธุ์ครับที่เชียงกลาง
ครับ
ก็มีทั้งคนเมือง คนลื้อครับ คนลัวะครับ
อ๋อ
คนม้ง คนเย้าครับ
ครับ
ครับผม
แต่ซึ่งเส้นทางตรงนี้นอกจากที่เราจะแบบผ่านชุมชนเราก็จะ มีวัดของไทยลื้อด้วยใช่ไหมครับคุณชาญชัยครับ
ใช่ครับ เป็นโบราณสถานวิหารไทยลื้อครับ
อ๋อ
ครับ เก่าแก่มากแล้วก็วิหารหลังนี้สวยมากครับ
ครับครับ
ชื่อ
สถานการณ์การท่องเที่ยวของเชียงกลางเป็นยังไงบ้างครับหลังจากแบบโควิดมา
ก็เชียงกลางเราก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับในจังหวัดน่าน
ครับ
แล้วก็อยู่ใกล้ๆอำเภอปัวนะครับ ส่วนมากคนมาเที่ยวน่านจะรู้จักอำเภอปัวมากกว่า
อื
นะครับแต่ส่วนมากก็อำเภอเชียงกลางจะเลยมาอีกนิดเดียวแค่10กว่ากิโลครับ
ม ครับ
แต่ว่าเราก็มีของดีเชียงกลางก็คือ มีวิหารไทยลื้ออย่างที่ว่านะครับ
อ๋อ
มีพระธาตุจอมกิติ มีน้ำตกตาดม่านนะครับ
อืม
แล้วก็ มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
ครับครับ
ใช่ครับ ของเราจะมีลำไยนะครับ เป็นลำไยแปลงใหญ่ที่เราได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาครับผม
ครับ ส่วนของแสงทองรีสอร์ทตรงนี้เรามีครบทุกอย่างเลยไหมครับทั้งที่พัก
เราจะมีทั้งที่พักมีร้านอาหารนะครับ
ครับ
มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำอะไรให้บริการลูกค้า
อุ๊ยมีฟิตเนสด้วยเหรอครับ
ครับ มีฟิตเนสด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีทริปปั่นจักรยานเล็กๆเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
แล้วตื่นเช้ามาเราได้ตักบาตรด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็จะมีแปลงนาของเราครับ
ครับ
ชื่อว่าข้าวนาบุญ
ครับ
นะครับแต่เราจะพาไปชมแปลงนากัน ครับ
ตื่นเช้ามาก็ได้มาตักบาตรบนสะพานไม้ไผ่
ครับผม
ท่ามกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับสะพานบุญครับ
อือฮึ
แล้วก็ไปที่ศาลาเติมบุญครับ
ครับ
จะสังเกตเห็น ว่าที่หน้าที่ไหนก็จะมีต้นลำไย <laughs> ครับ
อ๋อ ไม่เราเข้าใจตลอดว่าลำไยจะแบบลำพูนเชียงใหม่อะไรอย่างงี้เนาะแต่จริงๆตรงนี้มันก็มีลำไยเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อะไรครับพี่ชันชัยครับ
ใช่ ก็ไปอีดอครับ เป็นหลักครับ
อ๋อ อ๋อก็จะอ้อมตรงนี้
ใช่ก็จะถึงแปลงนาแล้ว
อันนี้เป็นแปลงนาที่เราปลูกกันเองหรือว่ายังไงครับคุณชาญชัย
ครับแปลงนาตัวนี้เราเรียกว่าแปลงนาเข้านาบุญนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะให้นักเรียนแล้วก็ชุมชนมาร่วมกันลงแขกดำนา
อื
นะครับ
ม
เป็นโครงการชวนกันทำดี
ครับ
ครับ เราก็จะให้นักเรียนได้เหมือนเป็นห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งอะฮะ
รู้จักการดำนา
รู้จักการดำนาตั้งแต่หยอดกล้าทำยังไงครับ
ครับ
ไถพรวนยังไงดำนายังไง
อ๋อ
ครับจนถึงดูแลแปลงเพราะเราทำเป็นเกษตรอินทรีย์
อืมอ๋อไม่ได้จะมาแบบเป็นแหล่งเรียนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆไปด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ส่วนมากนักเรียนอาจจะเป็นนักเรียนชาวเขาที่เขาลงมา พักประจำที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
ครับเป็นโรงเรียนกินนอนนะฮะ เราก็เอาข้าวตัวนี้ไปให้นักเรียนแต่ว่านักเรียนคงต้องมาเรียนรู้ในการจะได้เห็นคุณค่าของข้าวเนาะในการปลูกข้าวอะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลยทำเป็นแปลงนาข้าวนาบุญครับ
ก็จะมีวิวร้านอาหารด้วย
ใช่ครับ
วิวสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับผม
เยี่ยมยอดคุณผู้ชม ดีอ่ะดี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  หลังจากที่เราปั่นจักรยานใช้พลังงานกันมาเยอะอยู่นะ
ใช่ เราต้องมาเติมพลังงานกัน <laughs> ครับ
<laughs> เราต้องมาเติมพลังงาน กับแน่นอนคุณผู้ชมครับไปไหนแต่ละที่เราต้องสรรหา
ขาดไม่ได้ <laughs> ถูกต้องครับ
ชาบูหมูกระทะครับคุณชาญชัยครับ แล้วดูวิวซะก่อน
เพราะถ้า ใช่ นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพจะ ต้องการพวกนี้ครับ
ครับ
ครับ
เราก็เลยต้องจัดสรรตรงนี้ให้
ใช่
ที่จริงถ้าพูดถึงที่พักทั้งหมดนะครับ มีประมาณกี่หลังแล้วพักได้ประมาณกี่คนครับคุณชาญชัยครับ
ของผมจะประมาณ38ห้องครับ
38ห้องเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอ
ประมาณสัก80กว่าท่านได้ครับ
้ เพราะว่าบางห้องก็คือสามารถแบบเตียงเสริมได้
ใช่ครับ มีห้อง Family ที่นอนแบบ6คนด้วยครับผม
ครับ เอกเห็นตรงนี้มีเวทีด้วยครับคุณชาญชัยนั่นหมายความว่าแบบ จะประชุมสัมมนางานแต่งนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับของเรามีทั้งห้องประชุมครับมีเวทีจัดอีเวนต์ได้
ครับ
หรือแม้แต่ว่าบริษัทอยากจะเหมาเป็นกรุ๊ปมาเป็น private ทั้งรีสอร์ทก็ได้
อ๋อ
ครับเราจะมีการแสดงมีดนตรีมีอะไรให้ครับ
ครับครับ
น่ากินมาก
หิวแล้วว่าหอมมาก
ครับผม
หอมมาก ดูน้ำจิ้มซะก่อน
ต้องลองน้ำจิ้มที่นี่สูตรเด็ด
อ่ะเป็นยังไงครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มที่นี่รสชาติเด็ดมากครับต้องลองชิมครับ
อันนี้เป็นแบบ ซุกี้อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุกี้ครับ
อันนี้ดูท่าทางจะเผ็ด
อันนั้นเป็นซีฟู้ดครับผม
คุณผู้ชมดูสีซีดซาดมากเลยอะ
ครับ น้ำจิ้มเราปั่นเองครับที่นี่
ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผมสูตรเด็ดสูตรเด็ด
ครับ เป็นการกินชาบูหมูกระทะที่วิวดีมาก แล้วมีเสียงกบเสียงเขียด ออเคสตราประกอบไปด้วย นี่เมืองกรุงไม่มีนะคุณผู้ชมคุณต้องมา ที่ตอนนี้คือลงเครื่องได้แล้ว แล้วก็ถ้านั่งรถจากสนามบินมานี่ก็ง่ายใช่ไหมครับคุณชันชัย
ครับผม ใช่ครับที่แสงทองรีสอร์ทห่างจากสนามบินประมาณ75กิโลครับ
ครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ
แต่ 75 คือทางดีนะ
ครับผม ใช่ครับ
ทางคือแบบทางดีแล้วตอนนี้ที่น่านทางแบบสบายๆครับ ถ้าขับรถมาเองก็จะได้
ครับ
feel อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าหากว่าคุณแบบนั่งเครื่องมาก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับก็จะร่นเวลาในการได้เวลาเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ครับจากดอนเมืองมานี่แค่ชั่วโมงเดียวครับผม
คุณชันชัยเห็นว่าเอกนรินทร์สนใจแต่หมูก็เลยใส่เห็ดใส่ผักมาให้ <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับพี่ชาญชัยครับ
เติม เห็ด <chuckles> เติมผักให้ครับผม ครับสวัสดีครับ
หลับสบายมากเกือบตื่นสาย
เป็นไงบ้าง
<laughs> สลบสลายพี่ชาญชัยเขาแบบ ตอนเย็นก็คือฟินกับการได้แช่อ่างจากุชชี่
อือหือดีมากใช่ไหมครับ
<laughs> ดีมากดีจริงๆพี่
ครับ
ครับ
บรรยากาศตรงนี้โอ้โห
แล้วพอตื่นเช้ามาคือมันสดชื่นจริง ๆ เลยนะครับ เหมือนกับเราได้ชาร์จแบตให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
พี่ชันชัยเอกเห็นมุมสูงเมื่อสักครู่ มันเป็นรูปหัวใจอะครับพี่ชันชัย
ใช่ครับ
ตรงเราปลูกข้าวตรงนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือเราตั้งใจให้มันออกแบบมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราทำเป็นรูปหัวใจไว้ครับจะมี
อืม
มาถ่ายหนังที่นี่ครับพอดีทางคุณไพโรจน์
ครับ
สังวริบุตรท่านก็เลยว่าช่วยทำเป็นนารูปหัวใจให้หน่อย
จะใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายละครใช่ไหมครับ
เป็นภาพยนตร์ครับ
เป็นภาพยนตร์นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องติดตามแล้วก็รอดูกันละกันสำหรับสถานที่แห่งนี้
ครับภาพยนตร์ ครับผม ใช่ จะฉายช่วงวาเลนไทน์ด้วย
ครับ
ครับ
แล้วหากคุณผู้ชมนะมาช่วงประมาณข้าวออกรวงที่มันเป็นสีทองก็ต้องประมาณตุลาพฤศจิกาไหมฮะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ตุลาพฤศจิกาตรงนี้จากที่เป็นสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองอาราม
ทอง ถูกต้องครับ
ก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ตามชื่อแสงทองเลย
ตามชื่อแสงทองนะครับแล้วดูวิวแบบหมอกคือหมอกดีมากสำหรับเช้านี้ตรงนี้นอกจากเราจะมาเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวมีพระสงฆ์มาบิณฑบาตด้วยใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับผม ใช่ครับเป็นกิจกรรมตอนเช้าที่สำหรับที่มาพักที่นี่ก็จะนิมนต์พระมาบิณฑบาตให้
ซึ่งทางแสงทองเขาก็จะเตรียมชุดบิณฑบาตไว้ให้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับจะมีชุดสังฆทานให้ครับ
เรียบร้อย พระสงฆ์มาพอดีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำบุญตักบาตรกันตอนเช้ากันครับ
ยินดีครับเชิญครับ
สุขังภารังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสัตตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
อิ่มบุญกันแล้วเรียบร้อยครับพี่ชันชัยครับ
ต่อไปเราก็เชิญไปอิ่มท้องกันได้ครับ <chuckles>
อิ่มท้องกันต่อ
ครับ
ไม่พี่ชันชัยเอกกำลังมาสังเกตว่าผืนนาของเรายังมีแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีเตาอ่ะหรือว่ามีเทาของคนเหนือครับ
ครับ ครับใช่ครับ
แสดงว่าตรงนี้คือแน่นอนเราแบบ
เราทำแบบปลอดสารเคมีหมดเลยครับ
ไม่ ปลอดสารเคมีจริงๆ
ครับผม
คือผักบางอย่างอ่ะ บางที่คือสูญพันธุ์ไปแล้วนะเพราะว่าเจอยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ยังมีอยู่
ครับ ใช่ครับ มีครบครับหอยเชอรี่อะไรพวกนี้มี
ครับ
หมดครับ
ดีหอม อาหารเช้าที่นี่คุณผู้ชมครับนอกจากที่จะเป็นแบบ กับข้าวภาคกลางเสร็จแล้วก็ยังมีแบบข้าวเหนียวแบบนี้กับหมูทอดด้วย
ใช่ครับ ข้าวเหนียว ถูกครับแล้วไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นน้ำพริกคั่วนะครับ
อันนี้ครับ
นี่ครับน้ำพริกคั่ว
ไม่อารมณ์มันเหมือนกับน้ำพริกน้ำย้อยของแพร่ไหมพี่ชันชัยประมาณนั้นใช่ไหมครับ
จะคล้ายๆจะคล้าย ครับใช่ครับ
แล้วก็คือกินกับหมูทอดได้เลย
ครับบางทีก็ราดข้าวสวยร้อนๆคลุกข้าวทานได้เลยครับผม
โอ้ย ก็คือหอมทะลุแมสมาก
อ่า
นี่ก็จะเป็นโซนอาหารเช้าที่เราเตรียมไว้ให้พร้อมกับผลไม้ตามฤดูกาลครับแน่นอนเอกนรินทร์ก็ต้องหมูทอดเท่านั้นแหละครับ
ครับผม ครับ
กระติบข้าวใหญ่มาก อันไหนเป็นเนื้อไม่กินนะครับกินแบบขาวๆ
แต่มันนะ
นี่วิวดีวิวดี อันนี้คือกาแฟดริป ของน่านเลยใช่ไหมครับพี่ธัญชัยครับ
ใช่ครับเราใช้เมล็ดที่น่านหมดเลยครับ
อ๋อ ฉีกซอง
อ่า ใส่ไปถุง drip bag ให้ครับ
กลิ่นคือดีมากคุณผู้ชม
ครับ จะได้ทานกาแฟสดๆเลยครับ
นี่
ต้องวนนิดนึง
หมายถึงว่าเอกต้องวนน้ำเหรออ๋อ
อ่าครับใช่วนนิดหนึ่งครับอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมออกมาครับผม
คือส่วนตัวถ้าเอกกินดริฟนะพี่ชันชัยเอกจะแบบ
ครับ
ใส่น้ำผึ้ง
อ๋อใส่ผึ้งด้วยใช่ครับ
ไปหน่อยนึงเพราะเป็นบอกรู้สึกว่าดริฟมันก็จะเข้มไปสำหรับเอกไง
อ๋อได้ได้ของเรามีน้ำผึ้งป่าด้วยครับใช่ครับ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชมสำหรับคอกาแฟ
ครับ
แต่ถ้าคอกาแฟดริฟจริงๆเขาก็จะไม่มีส่วนผสมใดๆทั้งสิ้น
ไม่ส่วนผสมเลยใช่ครับ แต่ลูกค้าบางทีมาพักที่นี่เขาเห็นมีน้ำเต้าหู้ด้วยก็เป็นไฮไลท์ที่นี่ก็เอากาแฟดริปมาใส่ในน้ำเต้าหู้จะกลายเป็นกาแฟนมอร่อยมากฮะอร่อยมาก
กลิ่นดี เอาน้ำเต้าหู้ใส่กาแฟดริป
เอากาแฟมาใส่ในน้ำเต้าหู้
อ๋อเหรอครับก็คือกาแฟนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่จะได้เป็นกาแฟนมใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเอกจัดบ้าง
ลองดูลองดูครับเพราะว่าในน้ำเต้าหู้จะมีน้ำเต้าหู้ด้วยครับนี่อร่อย
อ่ะลุยครับอาหารเช้าของเรา
เช้ามาจะติดใจน้ำพริกคั่วครับ ซื้อกลับกันทุกคนเลยนะครับ
คนเหนือจริงๆนะ ข้าวเหนียวเนี่ยจะต้องใช้มือจกนะครับ ไม่ได้มาแบบใช้ส้อมใช้ อะไรมาขุดมาแงะแต่เขาก็ตั้งคำถามกลับมาเหมือนกันว่า ทำไมคนเหนือกินข้าวเหนียวแล้วไม่ติดมือ เราก็งงเหมือนกันเนาะ แล้วคือคนต่างจังหวัดมากินมาเจอข้าวเหนียวแบบติดมืออะไรอย่างเงี้ยมันยุ่งยากของเรานี่เห็นไหม
เออมาดึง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 อย่างเงี้ย
แล้วยิ่งมาเจอหมูทอดไม่มีโอกาสได้ติดมือเราแน่นอน คุณผู้ชมครับเช็คอินถิ่นเหนือ EP นี้นะครับก็อยู่ที่อำเภอเชียงกลาง
กลาง
ถ้าเชียงกลางจริงๆ สามารถมาได้ตลอดทั้งปีไหมครับ
ได้ทั้งปีครับ
ตอนนี้คือเรามาตอนฝนยิ่งหนาวก็ยิ่งดีใช่ไหมครับถ้า
ใช่ครับ
summer มาเชียงกลางแล้วเจออะไรครับพี่ชันชัย
อ๋อเราจะมี เป็นหาดครับ
อ๋อเหรอครับ
แม่น้ำน่านใช่ครับ
โอ
จะมีแก่งครับแก่งสมาเก้าบ้างที่นี่ดังมากครับ
้ อ๋อครับ
เราก็จะไปเล่นน้ำกันที่แก่งครับ
ครับยังไงเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมตามผมมาเช็คอินที่นี่ได้ในฐานะพี่ชันชัยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวน่านครับอยากจะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวไหมครับที่จะเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดน่านครับ
ครับจริงน่านเดินทางได้สะดวกครับยิ่งช่วงนี้ช่วง Green Season นะครับ
ครับ
จะถือว่าเป็นช่วงที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านครับอยากเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ธรรมชาติที่สวยงามวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันมีคุณค่าแล้วก็คนง่ายเป็นคนที่เรียบง่าย slow life นะครับอยากเชิญชวนให้มาสัมผัส ความเป็นคนน่าน มากระซิบรักกันที่น่านนะครับ
มากระซิบรักกันที่นี่นะครับแล้วคุณจะติดใจ เพราะเป็นเป้าหมายที่เวลาเราเจอวันหยุดยาวๆจะมีคนโพสต์บอกว่าประชากรจังหวัดเชียงประชากรประเทศไทยมีเท่านี้คน แต่เช็คอินที่น่านไปแล้ว
ที่น่าน
<laughs> ไม่รู้กี่สิบล้านคนที่มาอยู่ที่นี่กัน
<laughs> ถูกต้อง ครับ
ก็อาจจะแบ่งวันหรืออาจจะแบบลองมาเที่ยววันธรรมดาดูก็ได้เพราะทุกคนมีสิทธิ์วันลาอยู่แล้วนะครับก็มาเช็คกันเช็คอินกันที่นี่ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านวันนี้ขอบคุณพี่ชาญชัยเป็นอย่างยิ่งครับ
ถูกครับถูกครับ ครับ ขอบคุณครับ
EP หน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันที่ไหนนะครับติดตามกันได้ใหม่ครับสำหรับ EP นี้ปิดท้ายกันกับข้าวเหนียวหมูทอดของแสงทองรีสอร์ทที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านฟินมากเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ